สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูเส้นทางเข้าวัดบ้านจานนะคะ วัดบ้านจานอยู่ที่อำเภอกันทรารมจังหวัดศรีสะเกษค่ะ วัดที่นี่ก็จะมีหลวงปู่หมุนนะคะ เกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะ ทุกคนก็เลยเข้ามากราบไหว้สรีระของท่านนะคะ ที่สรีระไม่เน่าเปื่อยค่ะ บรรจุไว้ในโลงแก้วนะคะ การเดินทางสะดวกมากค่ะ เพราะว่ามีลาดยางจนถึงประตูวัดเลยนะคะ แต่วันนี้มีการจัดงานนะคะ ผู้คนมาเยอะก็มีป้ายแจ้งว่าให้เราขับไปบริเวณลานจอดที่จัดไว้ด้านข้างวัดแทนค่ะ ค่ะ ประตูนี้ก็มีนะคะ แต่วันนี้ไม่อนุญาตให้เข้านะคะ ให้ขับอ้อมไปค่ะ เลี้ยวซ้าย ค่ะ ถึงที่จอดรถแล้วค่ะ ลานจอดรถจัดอยู่ด้านขวานะคะ ตรงนี้1จุด และถ้าเราขับรถเลยไปอีกหน่อย ก็มีลานจอดอีกจุดที่2ค่ะ หรือที่เห็นรถออกมานะคะ ก็คือมีลานจอดภายในวัดด้วยค่ะ ที่จอดรถค่อนข้างจะเยอะสะดวกนะคะ พอเราจอดตรงนี้แล้วนะคะ เราก็เดินไปอีกหน่อยค่ะ เข้าประตูวัดจุดด้านหน้านะคะ ที่มีคนเดินออกมาค่ะ ได้เลยค่ะ เส้นทางขับรถออกจากวัดนะคะ จุดนี้เราสามารถตรงไปหรือเลี้ยวขวาก็ได้นะคะ ปลายทางก็ไปบรรจบกันค่ะ ถนนอาจจะแคบหน่อยนะคะ ก็มาสะดวกนะคะ ถ้ามีโอกาสก็เรียนเชิญแวะเข้ามาทำบุญที่วัดบ้านจานค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ